กินอย่างไรให้สุขภาพดี JaJah Pharma Talk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย พวกเราอยากสุขภาพดีใช่ไหมคะ แต่บางครั้งอะค่ะ แม้แต่การกินของเราที่เราต้องกินมันในทุกๆวันเนี่ย เรายังทำไม่ถูกต้องเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามา checklist กันดูนะคะว่าถูกหรือเปล่า ข้อแรกเลยค่ะ เวลาที่เราเคี้ยวข้าวนะคะ ให้เราเคี้ยว ยี่สิบถึงสี่สิบ ครั้งต่อคำ เพราะว่ามันจะได้ช่วยระบบการย่อยอาหารของเราอะค่ะ ให้เราอะค่ะไม่ต้องเกิดอนุมูลอิสระที่มันมากเกินไป เพราะอย่าลืมว่าทุกๆครั้งที่มันย่อยอาหารมันจะเกิดอนุมูลอิสระ และถ้าเกิดมันเป็นอาหารชิ้นใหญ่ๆอะค่ะ การย่อยอาหารของเรามันก็จะต้องมากขึ้น ยากขึ้น เยอะขึ้น และที่สำคัญถ้าเราเคี้ยวดีย่อยดีแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เกลือแร่ต่างๆ แร่ธาตุต่างๆ วิตามินต่างๆเนี่ย มันดูดซึมเข้าไปได้อย่างเต็มที่นะคะ ไม่เหลือค้างอยู่ในระบบการระบบลำไส้แล้วก็ถ่ายไปเป็นอุจจาระ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประโยชน์จากอาหารได้คุณได้ประโยชน์จากคุณค่าทางอาหารได้เต็มที่เช่นเดียวกัน อันนี้คือข้อแรกนะคะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือการที่เราจะต้องอย่าดื่มน้ำระหว่างมื้อค่ะ เพราะอะไร เพราะร่างกายเวลาที่เราย่อยอาหารนะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นน้ำย่อย มันจะเป็นกรดมาย่อยอาหารให้ที่เรากินเข้าไปทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเราอะค่ะกินน้ำระหว่างมื้อเข้าไปเยอะๆ น้ำย่อยที่มันกำลังหลั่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 งอยู่อะค่ะ มันก็เหมือนไปเจือจางมันนะคะ คราวนี้ระบบย่อยอาหารของเราอะมันก็ไม่ดีอะมันก็เหมือนย่อยอาหารได้ไม่สมบูรณ์ที่เขาเรียกกันว่าอาหารไม่ย่อยอะค่ะ และเดี๋ยวมันก็จะเกิดเป็นแก๊สในกระเพาะอาหารทำให้เราท้องอืดทำให้เราปวดมวนท้อง และสุดท้ายก็กลายเป็นโรคนู้นโรคนี้ตามมาโปรไบโอติกอะไรก็อยู่กันไม่ได้ โอ้โห ส่งผลสารพัดสิ่งเลยค่ะ เพราะฉะนั้น เป็นไปได้อะค่ะ เราอย่าไปรับประทานน้ำในมื้ออาหารหรือว่าทานให้น้อยที่สุดต่อให้หลังมื้ออาหารแล้วอะค่ะ เราก็อาจจะไม่ต้องซัดน้ำแบบเยอะขนาดนั้น เพราะไม่งั้นก็มันยังย่อยอาหารไม่เสร็จ ส่วนใหญ่อาหารเข้าไปในร่างกายเราอะค่ะ ประมาณสองชั่วโมงมันถึงจะย่อยหมดอะนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนั้นนะคะ ทานเท่าที่ควรทานพอ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราอยากทานน้ำต้องเยอะต้องให้ถึงสองลิตรอะไรแบบนี้ค่ะ ให้เราไปทานเวลาอื่นก็ได้อย่างเงี้ยค่ะนะคะ แล้วก็อันที่สามค่ะ เรื่องของยาลดกรดหรือว่ายายับยั้งการหลั่งกรดไม่จำเป็นอยากกินค่ะ ความหมายคือถ้าสมมุติว่าจากตัวคลิปที่เป็นคลิปยาวเรื่อง anti aging อ่ะ เรื่องนี้เรามีบอกกันไว้แล้วว่ายาเนี่ยเกิดมาเพื่อจังหวะที่มันแบบ ฉุกเฉินชุลมุน ไส้จะขาด คือถ้าไม่ได้ยาเนี่ยคือตายแน่แบบนี้อ่ะอันเนี้ยเราใช้ยา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะคะ พยายาม เพราะว่าอะไร เพราะอย่างที่บอกไปกรดมันก็คือน้ำย่อยอย่างหนึ่งถูกไหมคะ เวลาที่เรากินเนื้อสัตว์ทุกครั้งอ่ะ มันต้องมีกรดมาย่อยอาหารของเรา ย่อยเนื้อสัตว์ของเราแน่ๆเลย โดยเฉพาะอาหารที่เรากินแล้วเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยต้องมีแน่ๆ แล้วการที่เราอ่ะไปกินยาลดกรด ความหมายคืออะไร เนื้อสัตว์พวกนั้นก็ไม่ได้ถูกย่อยนะคะ มันก็จะทำให้เราก็ไม่ได้โปรตีนด้วย แล้วก็จะทำให้เนื้อสัตว์มันก็อยู่ตรงนั้น มันก็ระบบย่อยอาหารไม่สมบูรณ์เหมือนที่บอกไป เพราะฉะนั้นยาลดกรดเนี่ย ถ้าเรากินอยู่ต่อเนื่องต่อเนื่องหรือยายับยั้งการหลั่งกรดที่เป็นเม็ดๆอะถ้าเรากินต่อเนื่องต่อเนื่องอะค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกรดในกระเพาะอาหารเรามันก็ไม่มีคำถามคือ แล้วถ้าเราอะเคยก็เวลาเรากินแล้วมันดีขึ้นเพราะอะไร เพราะหนึ่งบางครั้งอะเรามีแผลไง และถ้าเรามีกรดเอาง่ายๆแค่น้ำไปโดนแผลเรายังเจ็บเลย เพราะฉะนั้นถ้ามีกรดไปโดนแผลมันเจ็บแน่ๆ ถ้าเรามีแผลให้เราไปรักษาแผลไม่ใช่กินยาลดกรด เพราะว่าแผลเนี่ยเราอาจจะกินพวกผงกล้วยดิบ สารจากชาเขียวที่มีแทนนินอะไรก็ได้ค่ะที่มันเป็นสารแบบฝาดสมานนะคะที่มันฝาดฝาดพวกนี้มันสามารถที่จะช่วยเคลือบตัวแผลให้แผลในกระเพาะอาหารข้างในอ่ะมันดีขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้รักษาให้ถูกจุดค่ะ หรือว่าถ้าสมมุติว่าเราอ่ะมี กรดที่หลั่งเยอะเกินไปจริงๆ ไปดูเราเครียดหรือเปล่า หรือเราเป็นอะไรมันถึงจะเป็นมันถึงจะแบบ กรดมันหลั่งเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราไปหาสาเหตุจริงๆของมันดีกว่า หรือถ้ามันเป็นโรคจริงอ่ะอันเนี้ยกินยาได้แบบนี้ไม่มีปัญหาแบบนี้นะคะโรคก็คือความหมายคือเป็นโรคที่ทำให้กรดมันหลั่งน้อยลงจริงๆเอ้ยเยอะขึ้นจริงๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ให้เราแบบศึกษามันจริงๆก่อนถ้าไม่เข้าใจก็ลองมาถามได้และถ้าเราจะกินจริงๆอะค่ะหรือเรารู้สึกมีเอ่อรู้สึกไม่ดีอะรู้สึกแน่นรู้สึกเจ็บรู้สึกแสบบางทีมันอาจจะเป็นเพราะอาหารมันไม่ย่อยงั้นให้เราอะไปทานตัวที่มันช่วยย่อยค่ะไม่ใช่ไปเหมือนกับว่าไปทานยาลดกรดเนาะซึ่งมันก็คือจะเป็นอันต่อไปก็คือถ้าสมมุติว่าเราอายุเยอะขึ้นข้อต่อไปนะคะข้อสี่แล้วเนาะ ถ้าเราอายุเยอะขึ้นหรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราอะ กินในปริมาณที่มากในมื้อนั้นๆนะคะเราอาจจะพิจารณาเป็นตัวช่วยย่อยเป็นพวกเอนไซม์ต่างๆในการช่วยย่อยอะค่ะกินเข้าไปเพิ่มเพื่อจะทำให้ระบบย่อยอาหารวันนั้นมื้อนั้นสมบูรณ์แบบนี้นะคะอันต่อมาก็คืออันที่ห้าก็คือถ้าเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะคะระบบการเผาผลาญระบบการย่อยอาหารของเรามันจะลดลงเพราะฉะนั้นคือให้เราอะค่ะพิจารณาในการลดปริมาณมื้ออาหารลงเวลาที่เราอายุมากขึ้นอย่างเงี้ยนะคะมันจะช่วยในหลายๆเรื่องมันจะไม่ได้ช่วยแค่ระบบย่อยอาหารอย่างเดียวแต่มันจะช่วยให้การทำงานอนุมูลอิสระอะไรหลายๆอย่างในร่างกายเราอะมันลดลงด้วยแล้วก็ทำให้เราเหมือนกับว่าชะลอวัยได้ด้วยแบบนี้นะคะอันสุดท้ายข้อสุดท้ายก็คือเราควรจะอยู่ในบรรยากาศที่มันไม่รีบเร่งค่ะเพราะอะไรถ้าเรารีบขึ้นมาเมื่อไหร่ข้อหนึ่งเราก็ทำไม่ได้แน่นอนค่ะ ยี่สิบถึงสี่สิบ คำเนี่ยเราก็ไม่ทำแล้วแล้วเราก็รีบรีบรีบกระดึกกระดึกกระเดือกน้ำเข้าไปแน่นอนค่ะแล้วที่สำคัญคือความเครียดความอะไรเอนไซม์ยังไม่ทันจะหลั่งยังไม่มีอะไรมาย่อยคือจากเรากินเนี่ยจนกระทั่งขึ้นไปถึงศูนย์อิ่มยังไม่ทันอิ่มยังไม่ทันอะไรแล้วเราก็ยัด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 เข้าไปบางทีเนี่ยยังไม่ทันสมองยังไม่ทันบอกจะอิ่มไอ้นี่กินเข้าไปเกินสมองสั่งไปอีกสามวันแล้วแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นคือ ถ้าเราเร่งรีบในการกินเมื่อไหร่อะค่ะ มันจะมีเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างตามมาอีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นให้เราหาบรรยากาศสบายๆ ไม่ต้องรีบเร่งแล้วก็ค่อย ๆ ทานค่ะ การทานช้า การเคี้ยวละเอียดอะค่ะ มันจะทำให้เราทานในปริมาณได้น้อยลงด้วยนะคะ เพราะมันจะไปถึงศูนย์อิ่มเร็วก่อนที่อาหารมันจะเข้าไปเพิ่มแบบนี้ค่ะ เราก็จะบอกร่างกายเราได้เร็วว่าเฮ้ยฉันอิ่มแล้ว มันจะทำให้เราอิ่มเร็วขึ้น แล้วเราก็จะได้ไม่ต้องทานเยอะแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคือเรื่องพวกนี้แหละค่ะ คือพฤติกรรมการกินที่ทำให้เราสุขภาพดี ลอง checklist กันดูแล้วปฏิบัติตามกันดู ได้ผลไม่ได้ผลยังไง มาเล่าให้กันฟังด้วยนะคะ การกินมันอยู่กับเราสามมื้อและทุกวัน หรือใครกิน ไอ เอฟ ก็ยังไงก็ต้องอยู่ในชีวิตเราอยู่ดี เพราะฉะนั้นลองปฏิบัติตามกันดู แล้วก็กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้นะคะ จะได้มีสาระดีๆแบบนี้มาให้กันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ